วันรุ่งขึ้น หลังจากหลานตุ๊กทอดไข่ดาวหมูแฮมให้กินแล้วก็พาผมไปขึ้นตึก Empire State ซึ่งสูงที่สุดในโลก เราขึ้นลิฟต์ไปจนถึงชั้น 102 สูง 1,250 ฟีตแต่เช้าวันนั้นหมอกลงจัดเลยทำให้มองเห็นภูมิประเทศเบื้องล่างไม่ชัดเจนยายตุ๊กอธิบายให้ฟังว่าเนื่องจากเมืองแมนฮัตตันนั้นเป็นเกาะมีเนื้อที่จำกัดไม่สามารถขยายอาคารบ้านเรือนออกไปในทางกว้างได้จึงต้องสร้างตึกสูงเสียดฟ้าเพื่อให้พอเพียงกับความต้องการของประชาชน ต่อจากนั้นผมก็ให้เธอพาไปยังสำนักงานทูตถาวรของไทยในองค์การสหประชาชาติซึ่งตั้งอยู่ถนนสายที่ 82 พบคุณสุพัฒน์คชาชีวะเลขานุการสถานทูตให้การต้อนรับเป็นอย่างดีได้กรุณาพาเข้าไปฟังการประชุมคณะกรรมการบริหารและงบประมาณซึ่งประเทศไทยเราเป็นกรรมการอยู่ด้วย ภาษาที่ใช้ในองค์การนี้มีอยู่5ภาษาด้วยกันคืออังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียสเปนและจีนผู้เข้าประชุมต้องการฟังภาษาใดก็สวมหูฟังแล้วเปิดสวิตช์ซึ่งอยู่ข้างๆที่นั่งให้ตรงช่องจะได้ยินเสียงล่ามแปลตามภาษานั้นล่ามจึงนับว่ามีความสำคัญไม่น้อยเพราะถ้าแปลผิดใจความอาจทำให้ผู้เข้าประชุมลุกขึ้นแจกหมากแจกแว่นกันได้ เรานั่งฟังอยู่นานประมาณ15นาทีก็ออกจากห้องนั้นไปชมห้องประชุมคณะมนตรีความมั่นคงและห้องประชุมสมัชชาใหญ่ที่มิสเตอร์ครุชชอฟเคยถอดเกิกเบอร์45ของแกออกมาทุบโต๊ะแทนมือนั่นแหละ เมื่อดูจนอิ่มตาแล้วคุณสุพัฒน์ก็ชวนไปกินกาแฟใน coffee shop ขององค์การซึ่งมีผู้แทนทุกชาติทุกภาษารวมอยู่ที่นั่นผู้ที่ทำให้ผมสนใจมากที่สุดก็คือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่งดื่มกาแฟเงียบๆอยู่ตรงมุมห้องผมจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อนแต่พยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกจึงสะกิดคุณสุพัฒน์แล้วถามนั่นใครครับคนไหนผมบุ้ยปากไปทางผู้หญิงคนนั้นคุณสุพัฒน์หัวเราะกาก <laughs> จำไม่ได้เลยก็เชอร์รี่เทมเพิลดาราภาพยนตร์อเมริกันไง ผมกลืนน้ำลายเอือกเธอมาถ่ายหนังเหรอครับคุณสุพัฒน์ทำคอย่นก่อนอธิบายต่อใช่เมื่อไหร่เล่าเธอเป็นผู้แทนทางวัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกาต่างหาก นี่แหละครับท่าแท้ของรัฐบาลอเมริกันซึ่งเดินตามหลักประชาธิปไตยโดยถูกต้องเหนือทุกประเทศในโลกก็คือสนับสนุนและส่งเสริมผู้มีความรู้ความสามารถให้เข้าทำงานในสาขาต่างๆที่เขาเหล่านั้นถนัดโดยไม่คำนึงว่าจะมีเส้นสายใหญ่โตแค่ไหนเป็นลูกท่านหลานเธอหรือไม่ซึ่งผิดกับหลายประเทศในเอเชีย นอกจากเชอร์รี่เทมเพิลทูตวัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกาแล้วผมยังได้กระทบไหล่กับประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีอีกหลายประเทศใน coffee shop แห่งนี้เพราะทุกคนต้องยืนเข้าคิวถือถาดซื้อเครื่องดื่มและขนมต่างๆด้วยตนเองไม่มีพนักงานเดินโต๊ะคอยเสิร์ฟให้เพราะถือว่าเมื่อเข้ามาอยู่ภายใต้หลังคาขององค์การสหประชาชาติแล้วมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันหมดจึงกล่าวได้เต็มปากว่านิวยอร์กคือเมืองหลวงของโลก หลังดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้วคุณสุพัฒน์ชวนผมไปสถานีรถขนส่งเกรฮาวด์เพื่อคอยรับท่านทูตสุนทรหงส์ลดารมภ์ซึ่งคุณสุพัฒน์บอกผมว่าท่านเดินทางจากกรุงวอชิงตันด้วยรถเมล์บริษัทนี้ทำเอาผมแปลกใจเป็นอันมากว่าทำไมท่านไม่ใช้เครื่องบินหรือรถยนต์ส่วนตัวเป็นพาหนะแต่เมื่อได้รับคำชี้แจงจากคุณสุพัฒน์แล้วความข้องใจก็หายไปคืออย่างนี้ครับคุณกรุณาลืมสภาพรถเมล์ขนส่งสีแดงเหลืองซึ่งวิ่งระยะทางไกลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือจากกรุงเทพไปหนองคายเสียชั่วคราวก่อนแล้วฟังผมเล่าถึงสภาพรถเมล์เกรฮาวสีเทามีรูปหมาไล่เนื้อกำลังกระโจนให้จบเสียก่อนจึงจะรู้ว่ามันผิดกันอย่างชนิดพูดหยาบๆก็คือหน้ามือเป็นหลังตีนเลยทีเดียว รถเกรฮาวของเขาออกและถึงสถานีตามเวลาไม่มีการหยุดรับผู้โดยสารกลางทางเป็นอันขาดติด air condition ปรับอุณหภูมิภายในรถให้เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศของฤดูนั้นๆเช่นหน้าหนาวก็เปิดไออุ่นหน้าร้อนก็เปิดไอเย็นทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายและนอกจากนี้ยังมีห้องน้ำห้องส้วมอยู่ในนั้นเสร็จใครจะถ่ายทุกข์หนักเบาได้ตามสะดวกไม่ต้องตะโกนบอกคนขับว่าจอดหน่อยเพราะคุณลุงจะเยี่ยว เมื่อถึงเวลาอาหารก็มีคนเสิร์ฟให้กินในรถเลยทีเดียวเหมือนในเครื่องบินยังไงอย่างนั้นผิดกับของเราต้องหยุดรถให้ผู้โดยสารลงไปซื้อกินเองกว่าจะเรียบร้อยมาขึ้นรถได้ครบคนต้องไล่ต้อนกันแทบตายเหมือนจับปูใส่กระด้งฝ่ายผู้โดยสารก็รีบยัดทานกันอย่างสายฟ้าแลบเพราะกลัวโชเฟอร์บาทาปีศาจจะพรวดพลาดออกรถไปเสียก่อน คุณพอจะนึกออกหรือยังว่าสภาพรถโดยสารไปต่างจังหวัดของเขากับของเรามันผิดกันแค่ไหนส่วนค่าโดยสารล่ะครับอ๋อก็อยู่ในเกณฑ์ถูกมากทีเดียวเมื่อคำนวณระยะทางและความสะดวกสบายต่างๆเข้าด้วยกันแล้วน่าจะขาดทุนแต่ก็หาได้เป็นอย่างนั้นไม่เพราะอาศัยถัวเฉลี่ยจากคนขึ้นจำนวนมากจึงได้กำไรทุกปีบริษัทเกรฮาวนี้มีอยู่ทุกรัฐทำให้ประชาชนอเมริกันได้รับความสะดวกในการคมนาคมมากและเมื่อเป็นเช่นนี้รัฐมนตรีของเขาก็ท้องไม่อืดไม่เฟ้อเพราะไม่มีคนสาปแช่งจะคิดการสิ่งใดให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองก็สมความปรารถนา นี่พันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์ครับคุณสุพัฒน์แนะนำให้ท่านทูตสุนทรรู้จักขณะที่ผมยกมือไหว้ทำความเคารพเมื่อพบกันที่สถานีรถโดยสาร เคยได้ยินชื่อท่านว่าผมเป็นนักประพันธ์ครับใช่สินะท่านสบายดีเหรอครับตอนนี้งานหนักหน่อยเพราะเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆนั่นใครล่ะท่านทูตหันไปทางยายตุ๊ก ลูกสาวพันตำรวจเอกพุทธบุรณสมภพครับอ๋อผมรู้จักมาทำอะไรในนิวยอร์กสามีเธอมาทำปริญญาโททางสถาปัตย์ครับ ท่านยิ้มก่อนถามยายตุ๊กว่าคุณพ่อเป็นยังไงสบายดีค่ะขอบพระคุณค่ะไม่ได้พบกันเสียนานฝากความคิดถึงไปด้วย กล่าวจบท่านก็เดินออกจากสถานีไปขึ้นรถคุณสุพัฒน์ซึ่งจอดรออยู่ที่ถนนใหญ่ท่านสั่งให้ไปร้านอาหารจีนและกรุณาเลี้ยงอาหารกลางวันจำพวกขนมจีบซาลาเปาแก่พวกเราหนึ่งมื้อต่อจากนั้นท่านก็เข้าฟังการประชุมคณะกรรมการบริหารและงบประมาณขององค์การสหประชาชาติผมและยายตุ๊กจึงขอตัวเดินเที่ยวในแมนฮัตตันต่อไป จากการสังสรรค์เสวนากับบรรดานักเรียนไทยถึงเรื่องโจรผู้ร้ายในกรุงนิวยอร์กจึงทำให้ผมรู้ว่าพวกมาเฟียยังคงมีอิทธิพลอยู่ในสหรัฐอเมริกาไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้ตำรวจสอบสวนกลางที่เรียกกันว่า Federal Bureau of Investigation หรือ FBI ต้องปวดเศียรเวียนเกล้าเพราะสืบไม่ออกว่าใครเป็นหัวหน้าโจรคณะนี้รู้แต่เพียงว่ามีเชื้อชาติเป็นชาวอิตาเลียนร่ำรวยมหาศาลขนาดมีโรงหนังและลางโบลิ่งเพื่อโยนเล่นในบ้านซึ่งเศรษฐีอเมริกันก็มีกันอย่างนี้ทั้งนั้นเมื่อฟังแล้วก็ให้รู้สึกกลุ้มใจแทนเป็นกำลังจนต้องเปรยออกมาว่าผมได้ยินชื่อโจรก๊กนี้มานานแต่ไม่รู้จะร้ายกาจขนาดไหนเอาทุกอย่างคุณแวดหรือมานะอธิบายตั้งแต่จับคนเรียกค่าไถ่ค้าของเถื่อนรับจ้างฆ่าด้วยวิธีต่างๆโสเภณีล่ะผมถามก็ทั้งนั้นแหละครับกะหรี่ค่อนเมืองอยู่ในความดูแลของโจรคณะนี้เพราะเธอมีที่พึ่งมาถูกจับเช่นได้รับความช่วยเหลือเรื่องประกันตัวและเงินค่าปรับพวกโจรส่วนมากมีเชื้อสายอะไรอิตาเลียนและนิโกรครับคุณด้วยใช่ไหมผมกระเซาเขายิ้มแย่ๆคุณอาอย่าพูดอย่างนี้สิครับไม่รู้เหรอเห็นอธิบายได้คล่องแคล่วเหมือนอยู่วงการเดียวกันเลยตำรวจอเมริกันบอกผมต่างหากงั้นเหรอไม่รู้นี่คืนนี้จะพาคุณอาไปเที่ยวไหนดี คุณออดขอความเห็น Radio City เป็นไงตกลงคุณโย่งและยายตุ๊กสนับสนุนพร้อมกันผมมองหน้าคนโน้นทีคนนี้ทีก่อนถามอะไรกันโรงหนังค่ะยายตุ๊กชี้แจงใหญ่ที่สุดในโลกของใคร ล็อกกี้เฟลเลอร์ ผมไม่จำเป็นต้องซักถามว่าใหญ่โตแค่ไหนเพราะรู้จักชื่อเสียงมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่เด็กๆจึงเป็นอันว่าคุณออดต้องทำหน้าที่โชเฟอร์ขับมัสแตงข้ามสะพานไปเกาะแมนฮัตตันอีกครั้งหนึ่ง เราไปถึงที่นั่นก่อนหนังฉายเล็กน้อยจึงมีโอกาสได้ชมความใหญ่โตมโหฬารของ Radio City เพียงแต่บริเวณภายนอกโรงซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับให้คนดูพักผ่อนและซื้อของกระจุกกระจิกเท่านั้นก็ทำให้ผมตื่นตาตื่นใจเสียแล้วพรมสีแดงทั้งหนาและนุ่มปูลาดตลอดห้องถ้าคิดเป็นเงินไทยเห็นจะปลูกตึกงามๆได้หลายหลังเครื่องตกแต่งที่ผนังก็ล้วนแต่เป็นของเก่ามีราคาทั้งสิ้นภายในโรงยิ่งแล้วใหญ่กว้างขวางอะไรอย่างนั้นที่นั่งคนดูมีทั้ง4ชั้นเวทีขนาดมหึมาจนเกือบพูดได้ว่าทหารทั้งกองพันเดินสวนสนามบนนั้นได้สบาย เมื่อหนังฉายจบเรื่องม่านหน้าเวทีก็รูดปิดเข้าหากันแล้วดนตรีออเคสตราวงใหญ่ร่วมร้อยคนก็ค่อยๆเลื่อนโผล่จากใต้ดินพร้อมเสียงเพลงคลางกระหึ่มฟังแล้วลื่นหูพิลึกไม่แย่งกันสีแย่งกันเป่าเหมือนวงดนตรีบางคณะคอนดักเตอร์ก็ให้จังหวะอย่างเข้าท่าเข้าทางไม่เก้งก้างขัดในตา จนจบเพลงแรกไฟฉายดวงใหญ่ก็จับไปที่ริมเวทีด้านซ้ายทำให้แลเห็นเครื่องดนตรีประเภทอิเล็กโทรนขนาดยักษ์ซึ่งพูดได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันกำลังเลื่อนออกมาจากช่องพร้อมด้วยผู้เล่นซึ่งบรรเลงเพลงจังหวะช้าๆถ้าหลับตาแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังฟังดนตรีทั้งวงเพราะมีทุกเสียงทั้งกลองทรัมเป็ตไวโอลินและกีตาร์คลุกเคล้าผสมกันอยู่ในนั้นน่าสงสารคนเล่นต้องขยับมือและเท้าไวเป็นลิงเพื่อให้เกิดเสียงไพเราะเพราะพริ้งลื่นหูผู้ฟัง เสียงปรบมือเกลียวกราวดังขึ้นเมื่อเพลงจบผู้บรรเลงลุกขึ้นหันมาโค้งด้วยใบหน้ายิ้มแย้มภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติจากคนฟังถ้าผมเป็นเขาก็เห็นจะเล่นกันจนตายคาอิเล็กโทรนเครื่องนั้นแต่บังเอิญผมคือนายประชาจึงต้องหากินทางเขียนหนังสือต่อไปจนกว่าจะตายคาโต๊ะ ผมขยับลุกเตรียมออกนอกโรงเพราะนึกว่าหมดรายการแล้วจะไปไหนครับคุณมานะสงสัยเอาก็กลับนะสิเขาดึงผมนั่งลงตามเดิมแล้วบอกยังมีระบำอีกหลายชุดเสียเงินนิดเดียวดูได้มากขนาดนี้เชียวเหรอทางโรงไม่ขาดทุนแย่เหรอคุณอารู้จักคำว่ามหาเศรษฐีไหม ผมกลืนน้ำลายเอือกขณะคุณมานะพูดต่อทุกรอบเหมือนกันหมดถึงแม้จะมีคนดูเพียงคนเดียวก็ตาม ผมจึงหลับตาพร้อมทั้งอธิษฐานว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ได้เกิดเป็นลูกชายล็อกกี้เฟลเลอร์สักครั้งจะได้ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งเขียนหนังสือหลอกเอาเงินคุณผู้อ่านเหมือนชาตินี้พอลืมตาขึ้นก็เห็นม่านหน้าเวทีกำลังเปิดออกและวงออเคสตราก็ถูกเลื่อนให้พ้นระดับสายตาคนดูแล้วนักระบำสาวๆนับ10คนก็เริ่มวาดลวดลายตามจังหวะเพลงด้วยลีลาที่เต็มไปด้วยความชำนาญกระทั่งถึงฉากสุดท้ายซึ่งเป็นการเต้นแบบแคนๆคือตัวระบำหลายสิบตัวเข้าแถวเรียงเดี่ยวกระจายเต็มหน้าเวทีเตะขาซ้ายขาขวาสลับกันอย่างพร้อมเพรียงยิ่งกว่าทหารสวนสนามเสียอีกเรียกเสียงปรบมือได้กึกก้องทีเดียวผมอ้าปากดูจนน้ำลายไหลยืดจนจบไม่รู้ตัว พอออกจากโรงหนังก็ต้องตื่นเต้นอีกครั้งเมื่อเห็นตำรวจมาและตำรวจท้องที่ปิดถนนข้างราดิโอซิตี้ไม่ให้ยานพาหนะสัญจรไปมาทีแรกคิดว่าพวกโจรมาเฟียอาละวาดซะอีกแต่ไม่ใช่หรอกครับตำรวจปิดถนนเพื่อให้นักศึกษาและประชาชนเดินขบวนคัดค้านการกระทำของประธานาธิบดีนิกสันที่ไม่ยอมถอนทหารอเมริกันออกจากเวียดนามโดยสิ้นเชิงต่างหากพวกเดินขบวนส่วนมากติดปลอกแขนสีดำเป็นการไว้อาลัยแก่ทหารอเมริกันที่ตายในสงครามเวียดนามและถือเทียนไขกันคนละเล่มผมเข้าใจว่าเพื่อส่องหาหนทางสันติภาพบางพวกก็โกนหัวและแต่งตัวเหมือนพระแขกมีลูกประคำคล้องคอตีกลองร้องเปิบปาบคล้ายเสียงสวดมนต์ในคัมภีร์กุรอานพวกนี้เล่นกันกลางถนนเย้ยตำรวจเลยทีเดียวตำรวจก็ไม่ว่าอะไรได้แต่ทำอายๆไปเท่านั้นถ้าเป็นบางประเทศในเอเชียเราเห็นจะเกิดเรื่องและได้เลือดเนื่องจากประชาธิปไตยยังไม่เข้าไส้เหมือนของเขามิหนำซ้ำนักศึกษากลุ่มหนึ่งยังเปิดไฮปาร์คด่ารัฐบาลอเมริกันเรื่องยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามเวียดนามทำให้ทหารของชาติต้องเสียชีวิตจำนวนนับหมื่นเสียเงินงบประมาณซึ่งได้มาจากภาษีอากรของราษฎรไปแล้วหลายหมื่นดอลตำรวจก็ยืนฟังเฉยๆไม่เห็นเดือดร้อนหรือเกิดปฏิกิริยาแต่อย่างใดนี่ยังไงเล่าครับเสรีประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบซึ่งหาดูไม่ได้ง่ายๆในโลกมนุษย์